ตุ๊ดก่อนนะนึง คลิปมันจะไม่รันวงการมาไม่ตุ๊ดละเอาเลย อ้าว <laughs> What the fuck
ครับตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ AfterLifeZ New นะครับผมเซิร์ฟเนี่ยก็จะเป็นแนว Afterlife เก่าๆนะที่เติมลูกบอลแล้วก็เอาไปกดเซตในร้านค้านะครับประมาณนี้โปรโมชั่นก็ตาม ราคาเลย 1 GC ก็ 1 บาทนะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิป
ผมก็เล่นเป็นพันนะครับเพราะว่า safe zone มันไม่ไหววะ โอ้ยคมคมคม ผมไม่แน่ใจว่ามันหัว1ต่อ1หรือเปล่า เดี๋ยววัดเลยแล้วกันเนาะทุกคน วัดแม่งไปเลย จบ เฮ้ยโอ้โหเกือบโอเคหัวสองตายนะครับรู้เลย มา รู้แล้วว่า หัวสองตาย โอเค วัดเลยวัดกันบาแล้วก็ไม่ให้เขายิง <laughs> เอาเล่นเป็นคิดเหรอ นี่พันแตก <laughs> งง safe zone เขาเล่นแต่เซตอะไรกันก็ไม่รู้อะเซตเนี้ย เนี่ยเซตแบบเนี้ย เนี่ย80นะครับผมก็เลยมาเล่น1-1นะว่าจะมาล่าอ่านเท่าหน่อย แต่ อ่านไม่อยู่
ลงคลิปหน่อยครับลงคลิปหน่อย
ได้ครับเดี๋ยวลงให้นะครับในช่อง
ลงคลิปหน่อยครับ
เดี๋ยวลงในช่องให้นะครับสุดหล่อ ก็น่าจะเอาพันออกเลยนะครับ
ตอนนี้มีแต่คนไก่ๆเลยเฮีย
ไอ้อ่านมันขึ้นอ่าน
เมื่อขึ้นมาก็ไม่รู้ไอ้เฮียอยาก
คอดำ
เด็กน้อยของหมดไงก็คือเด็กน้อยของหมดก็คือของหมดเว้ยมึงจะพูดอะไรมากกว่าของหมดก็คือของ
โดนพันตกพัน 10 20ตัว
มา
หมด
ของหมดอะ
อยากโดนพันตบไว้อ่ะ
ก็กูเนี่ยขึ้นแล้วเนี่ยกูมาแบบโซโล่เลย
ไอ้เด็กที่อ่านเอาพันขึ้นเด็กที่อ่านเอาพันขึ้น
สวยสวย
เด็กเหี้ยเฉยไอเด็กอายุ12มึงพูดมากหาพ่อ
ยอเลยนะครับ มา โอ้ยเฮีย 2,000 ในสัตว์
คือมันจะไหนกันวะ
เจริญพรไอ้เฮีย2,000ไอ้เฮียเอ้ยสับเฉย2,000มาเฉยเลยกูงงเลย เฮ้ยกระตุก
ระวังระวังของมันยิงของมันยิงของมันยิง
แอนอยู่ไหนวะ เรียบร้อย2,000อยู่ไหนวะ หาไม่เจอวะ ตัดสับกูงงเลย2,000 โอ้โหโอ้โหหนีก่อนนะครับ2,000มา ไม่ไหววะ เรียกกว่าจะเปิดคลิปสวยๆ ให้อ่านแตกใช่ปะ2,000เดี๋ยวเราต้องได้2,000บ้างนะครับเรียบร้อยไอ้อ่านแตกพันแตก
สวยสวยสวยไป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 
เดี๋ยวผมเล่น2,000นะครับ เดี๋ยวค่อยสับนะ หาก่อนหาพันก่อน น่าอยู่ในห้องนี้นะ
เพื่อนโดดได้โดดก่อนเดี๋ยวเพิ่งใจเย็นใจเย็น
แตก
Double kill.
พันแตก เรียบร้อย มันต้องตบอย่างนี้นะครับสุดหล่อ
ชั้นสองเพื่อนยกลงมา ยกลงมา ลงมาชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
มันต้องตบอย่างนี้นะครับพันอ่ะ
ชั้นสอง โดดลงมา
โหลเพื่อนพันผมมาเพื่อน
ได้ไหมครบครับ
ผมหา2,000ก่อน
เอามาดิเพื่อนพันผม
พันผม <laughs> เฮ้ย
อะไรสวย
Multi kill.
ได้ไม่ครบได้แค่นี้
หา2,000ไม่เจอแล้วอ่ะ
สวยพี่ไอ้
2,000น่าจะไปแล้วปะ โอ้ได้แค่พันว่ะทุกคน ของพวกนี้ก็เล่นได้นะครับเนี่ยยิงตายเหมือนกัน
เออ2,000มันเราตก
รอตบอะไรก็มาตบคนอีกทีนึงนั่นแหละสุดรอ
พี่พันเต้สองคุยเหอะ
ได้แอร์เพย์ด้วยนะครับเนี่ย
ได้อัดคลิปไว้ป่ะน่ะ
พี่อ่านไง อัดอยู่พี่อัดอยู่สองตัว
ของดีของดี
โอเค
เลย ไอ้เหี้ยคุยแต่กูโดน2,000ยิงตายที่หลังคา
Ultra kill.
แม่ระเบิด
2,000อยู่ไหนวะ
ขี้โม้ไอเด็กเหี้ย
Unbreakable.
เราต้องหา2,000ก่อน
อ้าวไอ้อ่านไปแล้วคุกไปแล้ว
แต่คนก็เยอะอยู่นะครับ
เจมส์ วะ
2,000 2,000ตอนแรกผมเล่นแค่พันแหละแม่งก็เอา2,000มาตบ
เจมส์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 เหรอ
ก็เลยต้องเล่น2,000นะ
นี่ไหมอ่ะ2,000มา เว้ยโอ้ยยังบน
Headshot. You want a piece of me?
โอ้แต่ปืน2,000มันแรงจริงแหละ แล้ว2,000มันไปไหนแล้ววะไอ้ที่มันสับตบอะ หายไปเลยอะ
Come get some! Headshot!
หายไปเลยอะ แต่คงต้องเปลี่ยนเซตแหละเนาะ งั้นไม่ไหวหรอกเขาอะ หัวเม็ดเดียวเลยตัวละเม็ดเลยอะ เฮ้ย
เดี๋ยวฮะมีปืนพันอะไรขัวมีปืนพันอะไรขัว
เดี๋ยวเราต้องไปเก็บ พันก่อนวะทุกคนเก็บพันก่อนแล้วกัน ชิวๆไปชิวๆไป ยิงตัว3ตายเลยพัน เอาโล่ก่อนครับ นี่แบบชิวๆนะฮะวันนี้ ชิวก็บาแล้ว2,000มันตัวไหนวะหาไม่เจอ หาตัวมันไม่เจอจริงนะ
Come get some. Come get some. Come get some.
เจอหมุนไป หา2,000ก่อน 2,000ไม่รู้อยู่บนตึกหรือเปล่านะดูก่อนแล้ว ไม่น่าอยู่ อะไรก็ได้ที่ไม่ได้ยิงหลังอะ ให้กูแบบได้เล่นหน่อยอะ
ข้างหลัง
ไอ้พวกนั้นอยู่ไหนวะหาไม่เจอจริงนะ
เรายังเล่น2,000ด้วยไม่เล่น
เอ้า ไงหัวไปดิ
ระวัง2,000ด้านบน
ผมหา2,000ตัวนั้นดีกว่าจำชื่อมันไม่ได้วะ หายไปเลย มันน่าจะมาตึกเล็กก็เปล่า ผมไม่มั่นใจว่ะ
ไอเจม
แต่เปลี่ยนต้องเปลี่ยนเซตปะ
Headshot.
เขายังไงหรอ
ไม่มีแล้วนะน่าจะอยู่ตึกเล็กปะ2,000อยากบวก2,000นะ
เยอะมือไปอ่ะ ทำอะไรเพื่อน
เฮ้ย
เอาว่า
อะไรยังวะ
โอ้ยอย่าเล่นพันดีกว่า2,000เล่น2,000เลยเล่นพันว่า
กูแตกอุ้ยเกือบตาย2,000กูเกือบขีด อุ้ยทำไมมันเล่นอย่างงี้วะ อุ้ย2,000กูเกือบตาย ขึ้นก่อนขึ้นก่อน เราดักหัวไปเนี่ย
Come get some.
ต้องเล่นอย่างระวังไอ้พวกนี้มันเล่นกันแบบ ไปรุ่นโซแคมอะ ต้องโดดนะครับ โอเคมันตกไปแล้ว
โคตรแรงพี่โคตรแรง
หัวสั่น
โอ้ยเหี้ยเยอะจังวะ
โหลพี่เต็ดพันนี่มันกี่บาท
เป็นร้อยนะ
ไอสัตว์โคตรเยอะไอ้เหี้ยกูตกใจหมด
เป็นร้อยอ่ะ
กูเกือบแตก
โอ้แล้วพี่ไม่โดนผมอ่ะ
Come get some.
2,000มันกี่พวกวะ หาก่อน จะบอกนะว่าสับเซตไปสับเซตมาพวกแม่งอะ2,000อีกสักรอบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับ
หวังว่ามันจะ อยู่ตึกนู้นเหรอวะ2,000อะไรก็ได้นะครับที่เราไม่โดนโถมเพราะเราไม่ตีละ ผมว่าไหว แต่2,000เกือบตายหลายรอบแล้วนะ ไปขิด มาดิเพื่อน
Double kill. Multi kill. Headshots. Unbreakable. Unbelievable.
นั่นแหละเก็บหมดไม่สนลูกใครเก็บไปเลยเพื่อน ไปเลยเพื่อนผมหาย2,000นั่นอยู่อะไปไหนวะ หายไปแล้วปะไอตัวชื่อ N อะไรสักอย่างผมว่าไปแล้วแหละเดี๋ยวแล้วเราลองไปดู1-1นะครับไปทุกคน ก็เก็บตกเลย เพราะว่า safe zone มัน แบบ มองไม่เห็นอะ โอ้โหอันนี้เป็นหัว1ตัว1ป่าวะหรือหัว2ขอตุ๊ดๆก่อนนะนึง คลิปมันจะไม่รันวงการมาไม่ตุ๊ดละเอาเลย
Headshot.
อ้าว <laughs> What the fuck <laughs> 2 เม็ดอยู่เลยขอทิ้งก่อน ขอแคปรูปก่อนได้ไหม2,000แตกเฉยเลย กูงง หัว2เลยนะครับงงเลยงงจริงๆก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนไม่มีอะไรเยอะ ก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับ 2,000 นี่ก็แพงนะเซตละ200เอ้ยเซตละเกือบพันปะ200 300อ่ะประมาณนี้กันครับครับบ๊ายบาย
ลงคลิปทันได้ลงคลิป